สวัสดีค่ะ มาทักทายกันอีกแล้วนะคะอ่ะคลิปนี้อยากจะบอกว่า เราจะเพิ่มเติมที่ การเรียนรู้เรื่องการนวดนะคะ และก็เทคนิคในการใช้ นะ ว่าเราจะมีเทคนิคยังไง กับคนไข้หรือลูกค้าที่มีอาการ มานะคะเราจะแก้ยังไงเราจะใช้ เทคนิคแบบไหนนะ อาจจะมีหลายคนที่ สนใจอยากจะเรียนนวดนะคะก็มาเรียนกันได้นะ แล้วก็อาจจะมีคนที่รู้จักท่วงท่า ท่าทางต่างๆแต่ไม่รู้จะใช้ยังไงนะคะ คนไข้หรือลูกค้าที่มีอาการมาแบบไหนอะไรยังไงเราจะ แก้แบบไหนแก้กันยังไงนะคะ มันก็มีแตกต่างกันนะอ่ะใครที่สนใจนะคะ กดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะคะ อ่า อะไรที่มีสาระเราก็จะมา อ่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการนวดและเทคนิค นะคะ ใครที่สนใจ ก็อย่างว่านะกดติดตามไว้นะแล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยว่า มีปัญหาอะไรยังไงทำอะไรทำ แก้ปัญหา แก้อาการตรงไหนยังไม่เป็นต้องแก้ยังไง แบบไหนก็ถามกันมานะคะ แล้วเราจะมาตอบ และ ไขข้อข้องใจให้นะโอเค อ่า อันนี้คือ อ่า ใช้จริงสัมผัสจริงกับคนยุโรปและคนไทยนะคะมาดูกันว่าคนยุโรปกับคนไทย มันแตกต่างกันยังไงนะต่างคนต่างความรู้ ต่างคนต่างประสบการณ์นะคะแตกต่างกันไปต่างคนต่างครูนะ อ่ะโอเคนะคะอ่ะแล้วเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ